ฟิตเครื่อง yamaha fino ตอนที่ 29 ประกอบเครื่องให้เสร็จ
เขาฝืดๆแล้วก็จะไปทำให้ยางซีลยางลูกยางเนี่ยครับบาดได้บางทีก็ขาดไปเลยครับผมเคยครับ หัวไขควงกันลื่นนะครับ เหมาะที่จะมาใช้งาน ตอน ล้างคาบูครับ หัวเขาจะไม่ทำให้หัวน็อต เสียหายครับ